รู้ก่อนฉีด มือใหม่อยากฉีดฟิลเลอร์ต้องเริ่มจากอะไร เลือกยังไงดีให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด ก่อนอื่นทำความรู้จักกับฟิลเลอร์ก่อนค่ะ ฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มประเภทหนึ่ง แนะนำให้เติมเพื่อให้ร่องเต็มมากขึ้น ลดเลือนริ้วรอย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้หน้าเราดูโทรมลดลง และดูอ่อนเยาว์มากขึ้นค่ะ แล้วเราจะเลือกยังไง เรามี 7 ข้อแนะนำสำหรับมือใหม่ที่จะฉีดฟิลเลอร์ตามนี้เลยค่ะ ข้อแรก ดูจากคุณหมอที่รักษาค่ะ คุณหมอเป็นคุณหมอจริงหรือไม่ นำชื่อไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของแพทยสภา ดูประสบการณ์ การ training ด้านผิวหนังและความงาม รวมถึงดูผลงานที่ผ่านมาของคุณหมอค่ะ ว่าบริเวณที่เราจะฉีด คุณหมอฉีดออกมาแล้ว ได้ผลลัพธ์ ได้สไตล์ ได้รูปทรง เป็นแบบที่เราต้องการหรือไม่ ข้อ 2 ดูความน่าเชื่อถือของคลินิกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตประกอบสถานกิจการ ดูเรื่องของมาตรฐาน ความสะอาด รวมถึงดูรีวิวอีกเช่นกันค่ะ ว่าคนไข้ที่เคยมารักษากับที่นี่ เขาพูดว่ายังไงบ้าง คุณหมอดูแลดีไหม พนักงานและคนในร้านให้การติดตามผลหรือดูแลเคสยังไงบ้างค่ะ ข้อ 3 หลังจากเลือกคลินิกได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาดูกันค่ะว่าเราอยากฉีดจุดไหนของใบหน้าค่ะ ดูเป็นคำถามที่ไม่น่าจะต้องคิดใช่ไหมคะ แต่หลายๆท่านไม่ทราบจริงๆ ว่าใบหน้าของเราควรจะเริ่มต้นฉีดฟิลเลอร์บริเวณจุดไหนค่ะ ซึ่งสำหรับหมอในฐานะที่แนะนำมือใหม่ หมอแนะนำให้เริ่มที่ 2 จุดนี้ค่ะ จุดแรกคืออาจจะเริ่มฉีดฟิลเลอร์ตรงคางก่อนค่ะสำหรับหมอตรงคางคือจุดเปิดใจ เพราะเป็นบริเวณที่ไม่เจ็บ ฉีดได้ง่าย ใช้เวลาไม่นาน และผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยค่ะทำให้คนไข้รู้สึกชอบฟิลเลอร์ และสามารถฉีดในตำแหน่งต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ และอีกจุดหนึ่งสำหรับมือใหม่ที่หมอแนะนำคือบริเวณใต้ตาค่ะ เพราะเป็นบริเวณที่ฉีดเพียงซีซีไม่เยอะมาก ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน และทำให้ใบหน้าโดยรวมของเราดูดีขึ้น ดูโทรมลดลง และดูสดชื่นมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปิดใจค่ะ ข้อ 4 กำหนดปริมาณฟิลเลอร์ที่เราจะฉีดค่ะ ในส่วนนี้บางท่านที่ไม่ชำนาญและเป็นมือใหม่ ปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ว่าตำแหน่งที่เราต้องการใช้จำนวนกี่ซีซีดี แต่สำหรับมือใหม่จำไว้เลยนะคะว่าใส่ปริมาณน้อยๆ ย่อมดีกว่าใส่ปริมาณที่มากเกินไปค่ะ เพราะถ้าเราใส่ปริมาณที่มากเกินไป ต้องฉีดสลายออกอย่างเดียว และน่าจะดูไม่เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ ดังนั้นค่อยๆเริ่มค่อยๆเติมจะได้ผลลัพธ์ที่สวยและดูดีมากกว่าเติมทีละเยอะๆค่ะ ข้อที่ 5 ทำความเข้าใจว่าฟิลเลอร์หลังฉีดมีผลข้างเคียงนะคะ ไม่ใช่ฉีดแล้วสวยเลย อาจจะมีเรื่องบวม เรื่องช้ำบ้าง แต่ 1-2 สัปดาห์อาการจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 6 กำหนดงบประมาณที่เราจะใช้ค่ะ จริงๆมันล้อกับจำนวน ซีซี ที่เราจะใช้ แต่สำหรับมือใหม่อย่าเสี่ยงเลือกฟิลเลอร์จากเพียงแค่ราคาค่ะ เพราะเรามีแค่ใบหน้าเดียว ถ้าเกิดเราเลือกสิ่งที่ราคาถูกมากๆ จะแน่ใจได้อย่างไรว่าสิ่งเหล่านี้เป็นฟิลเลอร์แท้ค่ะ ถ้าเราโดนฟิลเลอร์ปลอมไป ค่าแก้จะแพงยิ่งกว่าค่าฟิลเลอร์ที่เราจ่ายนะคะ และข้อ 7 ข้อสุดท้าย วางแผนระยะยาวค่ะ ฟิลเลอร์ไม่ได้เติมแล้วสวยถาวรค่ะ บางชนิดอยู่ได้ 8 เดือน บางชนิดอยู่ได้เป็นปี ยังไงเราก็ต้องวางแผนว่าเมื่อครบกำหนดเวลาแล้วต้องพิจารณาเติมฟิลเลอร์ใหม่อีกครั้งค่ะ แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ไม่มั่นใจมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ RWC Clinic ได้นะคะ และถ้าใครอยากได้รับความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับความงามแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และติดตาม Channel ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ